สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ตอนนี้อยู่กับเบเบลค่ะ และนี่คือเบเบล Present วันนี้นะคะก็จะมีการนำเสนอข่าวนะคะเป็นเกี่ยวกับข่าวบอลทั่วโลกนะคะ วันนี้ได้ยกนะคะเกี่ยวกับ 1 นักบอลแล้วก็ 2 นะคะเกี่ยวกับสโมสรนะคะที่กำลังเป็นที่พูดถึงในเรื่องการซื้อขายนั่นเอง กุนซือลิเวอร์พูลนะคะก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าดาวิน นูชเยนส์เนี่ยยังคงมีอาการเจ็บไหล่นะคะจากการ พบกับนิวคาสเซิลนะคะเมื่อรอบที่แล้วเนาะตอนนี้ก็ยังมีอาการอยู่นะคะ ก็ทำให้ไม่ได้ลงเล่นนะคะในนัดที่พบกับคริสตัลพาเลซค่ะแต่หวังว่าจะกลับเข้ามาในเกมได้นะคะช่วงประมาณกลางสัปดาห์โดยกุนซือชาวเยอรมันนะคะก็ค่อนข้างจะพอใจกับผลเสมอในเกมเยือนคริสตัลพาเลซที่ผ่านมาโดยเฉพาะการที่ทีมเนี่ยไม่เสียประตูเกมไหนเลยนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าดาวิน นูชเยนเนี่ย เขาเนี่ยถูกซื้อตัวมานะคะ ใน จำนวนเงินประมาณ100ล้านยูโรนะคะ โดยที่เขาเนี่ยได้ถูกซื้อตัวนะคะมาจากทีมเบนฟิก้าในโปรตุเกสนั่นเองค่ะ โดยก็เลยอยากจะมาพูดถึงเขาสักหน่อยนะคะ เขาเนี่ย เป็นหนุ่ม วัยประมาณอายุประมาณ22 ปีแล้วนะคะ เขาเนี่ยอยู่ตำแหน่งกองหน้านะคะ อย่างที่บอกเนาะเขาถูกซื้อตัวมาประมาณ100ล้านยูโรนะคะ โดยที่เกียรติศักดิ์ของเขานะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นดาวซัลโวลีกานอชฤดูกาล 2021-2022 ค่ะ ทั้งหมด 26 ประตู และเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของลีกานอชฤดูกาล 2021-2022 ด้วยนะคะ นั่นแปลว่าการลงเล่นของเขาค่อนข้างฟอร์มดีมากๆ ก็เลยถูกซื้อตัวมาในราคาที่สูงพอสมควรค่ะ อาจจะต้องมาติดตามกันดูนะคะว่า สัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการแข่งขันอะไรหรือเปล่านะคะ และเบลจะได้อ่านชื่อดาวิน นูชเยนคนนี้หรือเปล่านะคะจะต้องมารอดูกันค่ะ อีกข่าวหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะเป็นเรื่องของการซื้อขายค่ะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทาง Daily Mail เนี่ย สื่อกีฬานะคะของอังกฤษเนี่ยเขามีการรายงานค่ะว่ากองทุน Hedge Fund สัญชาติอเมริกันเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ยื่นซื้อหุ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเนี่ยจะจ่ายเงิน 2,000 ล้านปอนด์หรือประมาณ 8.3 หมื่นล้านบาทนะคะให้กับสโมสรหากไม่ชนะการประมูลเป็นเจ้าของใหม่ค่ะ เรื่องนี้มีรายงานมาว่ากลุ่มทุนนี้นะคะ ต้องการมอบเงินจำนวนนี้ให้กับทีมเพื่อพัฒนา โอลด์แทมฟอร์ดนะคะ รังเหย้าของทีม แต่มีข้อแม้สำคัญคือหากกลุ่มทุนนี้ไม่สามารถเอาชนะการประมูลเป็นเจ้าของใหม่ของทีมได้ค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามีคนยื่นประมูลเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็หลากหลาย สัญชาติหลากหลาย นายทุนด้วยเนาะ โดยที่การประมูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการ อยู่ในช่วงของการตรวจสอบ ของการ ยื่นนะคะ ว่าสถานะทางการเงินของผู้ยื่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกเนาะมีหลายกลุ่มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นที่มีชื่อนะเซอร์จิมเรชคลิฟนะคะ นักทุนเลือดผู้ดีคนนี้ หรือจะเป็นนายทุนจากกาตาร์ที่โด่งดังและร่ำรวยมากๆ อันนี้เบลเคยพูดข่าวเขามาแล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะมาซื้อ แน่นอนว่า ถ้าข่าวมานี้แปลว่าเขาต้องยื่นแล้วแน่ๆทุกคน ทีนี้ก็ต้องรอติดตามด้วยค่ะว่าใครนะคะที่จะได้เป็นเจ้าของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เรื่องนี้เนี่ยค่ะในเรื่องของการที่ว่าถ้าไม่ชนะแล้ว ไม่ชนะการประมูลแล้วจะมอบเงิน หลักหมื่นล้านเนี้ยจริงๆไหมเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะคะ เชื่อว่าเดี๋ยวคงจะมีข่าวออกมาแบบเด่นๆชัดๆนะคะ ให้เราเนี่ยได้จับตาดูกันอีกครั้งแน่ๆค่ะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเบลจะพยายามหาข่าวทั่วโลกนะคะเกี่ยวกับนอกสนามหรือจะเป็นในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับนักฟุตบอลนะคะ ก็จะหยิบยกมาให้เพื่อนได้รู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็หวังว่าการเล่าข่าวในวันนี้นะคะ จะเพิ่มสีสันให้กับเพื่อนๆ รวมถึงข้อมูลดีๆนะคะ ให้กับเพื่อนๆ ขอบคุณข้อมูลดีๆก่อนเลยนะคะ ที่ ให้เราได้มาอ่านในวันนี้นะคะ ก็ในส่วนของ msn.com นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปหาอ่านข่าวต่างๆได้ในนี้เลยนะ ช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ ฝากคอมเมนต์พูดคุยนะคะ กันด้วยหวังว่าเพื่อนคงชอบนะคะ วันนี้เบลขอบคุณค่ะ